สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ Advanced Training ออนไลน์บทเรียนที่ เจ็ด นะครับ จากหลายๆบทเรียนผมก็ได้สอนเพื่อนๆในเรื่องของการออกแบบ Funnel ออกแบบหน้า Squeeze Page นะครับ แล้วก็ออกแบบการติดตั้งระบบอีเมลติดตามผล มาถึงวิดีโอในบทเรียนนี้นะครับ ซึ่งเป็นบทเรียนที่ เจ็ด แล้วเนี่ย ผมจะมาสอนเพื่อนๆในการวัดผลเพื่อปรับปรุงในอนาคตนะครับ ด้วยการใช้ Google Analytics นะครับ ในการเก็บค่าและวัดผลซึ่งเทคนิคในการทำการตลาดบนโลกออนไลน์เทคนิคนี้นะครับ เขาเรียกว่า Goal Tracking ครับ Goal Tracking คืออะไร Goal Tracking นะครับ คือการวัดผลค่า Conversion Rate นะครับ หรืออัตราการกรอกข้อมูลนะครับ ของหน้า Landing Page ของ Funnel ที่เพื่อนๆออกแบบว่าประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน แล้วเจ้าตัว Goal Tracking นะครับ มีประโยชน์อย่างไร การทำ Goal Tracking นะครับ มีประโยชน์มาก เพราะทำให้เราเนี่ยสามารถนำผลที่ได้นะครับ จากการวัดค่ามาใช้ในการปรับปรุงหน้า landing page ของเรา ให้มีประสิทธิภาพในการทำการตลาดมากยิ่งขึ้นครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเมื่อเราสร้างทุกอย่างหมดแล้วเนี่ย ออกแบบ Funnel แล้วสร้างหน้า Squeeze Page แล้วนะครับ เราก็ต้องมาวัดผลด้วยเพื่อใช้ผลตรงนี้นะครับ ในการปรับปรุงตัว Funnel ของเราเนี่ยให้มีประสิทธิภาพในการทำการตลาดสูงมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นตอนแรกเนี่ยเพื่อนๆสร้าง Funnel ออกไปแล้วนะครับ อาจจะมีอัตราการกรอกข้อมูลเข้ามา สิบ คนนะครับ สิบ รายชื่อ แต่เมื่อเพื่อนๆใช้ Goal Tracking นะครับ ในการเก็บค่าแล้วเอาไปปรับปรุงเนี่ย อัตราการกรอกข้อมูลนะครับ หรือค่า Conversion Rate อาจจะสูงขึ้นอีกก็ได้นะครับ ซึ่งมีประโยชน์มากๆเลย เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาสอนตั้งแต่เริ่มเลยว่ามันเริ่มต้นยังไง เดี๋ยวเราไปลงสนามจริงกันเลยดีกว่าครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เวลาลงสนามจริงกันแล้วนะครับ เพื่อนๆ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับล็อกอินเข้ามาที่เว็บไซต์นะครับ Google Analytics นะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถใช้ Gmail ล็อกอินเข้ามาได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มี Gmail อยู่แล้ว แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่มี Gmail นะครับ ก็ไปสมัคร Gmail ซะก่อนนะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้ามา เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเจอหน้าตาเว็บไซต์แบบนี้เมื่อล็อกอินด้วย Gmail เข้ามาแล้วนะครับ ใน Google Analytics ก็ไปกดที่ปุ่มสมัครการใช้งานได้เลยครับ คลิกเลยเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็เลื่อนลงมาด้านล่างเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ มันให้กำหนดชื่อบัญชีนะครับ เราก็กำหนดไปเลยนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถจำได้ว่าบัญชีนี้นะครับ เป็นเว็บไซต์อะไร ผมก็จะตั้งเป็นเทสแล้วกันนะครับเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวชื่อเว็บไซต์นะครับ ผมก็ตั้งเป็นชื่อเดียวกับบัญชีเลยจะได้จำง่ายๆนะครับ แล้วก็ ยู อาร์ แอล เว็บไซต์นะครับ ก็คือ ยู อาร์ แอล ตัว ลิงก์เว็บไซต์ที่เราจะทำการ Goal Tracking นะครับ ก็เปิดเข้ามานะครับ Copy ไปเลย เราก็กดวางครับ ตรงหมวดหมู่นี้เราก็เลือกได้เลยนะครับ ว่าเว็บไซต์ของเราเนี่ยเกี่ยวข้องกับหมวดหมู่ไหน แล้วก็ตรงเขตเวลานี้เราก็เลือกเป็นของประเทศไทย แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ติ๊กถูกให้หมดนะฮะ แล้วก็รับรหัสการติดตาม กดยอมรับ โอเค โทษทีนะครับ ผมลืมลบตัว เอช ที ที พี ออกนะครับ มันก็เลยแจ้งเตือนว่าค่าโดเมนไม่ถูกต้อง ก็โอเค รับรหัสติดตาม คลิกเลยเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังหน้านี้นะครับ ปกติแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ เอ่อทำเว็บไซต์ที่ไม่ใช่เว็บไซต์ที่สร้างด้วย WordPress นะครับ มันจะต้องเอาโค้ดตัวนี้นะครับ ไปใส่ที่ตัวเว็บไซต์ แต่ผมมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะครับ ก็คือการใช้ปลั๊กอินของ WordPress นั่นเอง ก็กลับเข้าไปนะครับในหน้าของ แอดมินนะครับ ก็คือผังควบคุมด้านในนะครับ WordPress ของเรา เสร็จแล้วเนี่ยก็มาที่เมนูปลั๊กอินนะครับ แล้วให้เพื่อนๆพิมพ์คำว่า Google Analytics เลยครับ แล้วกดค้นหาปลั๊กอิน เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเจอ list ปลั๊กอินมากมายเลย เราก็จะติดตั้งตัวนี้นะครับ ก็กดติดตั้งตอนนี้เลยเมื่อติดตั้งปลั๊กอินเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ เราก็กดใช้งานปลั๊กอินเลยครับ คลิกเลย เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมายังหน้านี้ ก็ให้ไปที่ Setting เลยครับ ถ้าเป็นของเพื่อนๆนะครับ มันจะไม่มาโผล่หน้านี้ แต่ของผมเนี่ย ผมเคยติดตั้งปลั๊กอินตัวนี้ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็ enable มันไว้ก็คือเชื่อมต่อไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นของเพื่อนๆที่ยังไม่เคยติดตั้งปลั๊กอินตัวนี้มาก่อนนะครับ มันจะเป็นหน้านี้ครับ อ่า มันจะเป็นหน้าแบบนี้ครับ เวลาเพื่อนๆเข้ามาเนี่ย ไอช่องตรงนี้เอาไว้ใส่อะไร ไอช่องตรงนี้นะครับ ก็คือเอาไว้ใส่ตัวนี้ครับ โค้ด ยู เอ นะครับ เราก็ copy มาเลย แล้วกด Save นะครับ and continue เมื่อกด Save and continue นะครับ มันจะขึ้นแบบนี้เลยครับ ก็คือมันบอกว่าเราเนี่ยยังไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ เราก็ติ๊กตรงนี้ก่อนเป็น enable นะครับ ก็คือเชื่อมต่อ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างเลยครับ กด Save ครับ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นของการติดตั้งโค้ดนะครับ Google Analytics นะครับ ซึ่งโค้ดโค้ดนี้นะครับจะเริ่มเก็บค่าประมาณ หนึ่ง วันนะครับ ประมาณหลังเที่ยงคืนเนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้ามาเช็คได้ใน Google Analytics นะครับ เพื่อดูภาพรวมต่างๆ เกี่ยวกับหน้าเว็บไซต์ของเพื่อนๆนะครับ ว่ามีคนเข้าชมเท่าไหร่มาจากไหนบ้าง มาจากเบราว์เซอร์ไหนบ้าง มาจากประเทศไหนบ้างนะครับ Google มันจะเก็บไว้ให้หมดเลย แต่การทำ Goal Tracking นะครับ ในบทเรียนนี้เนี่ยมันยังไม่จบแค่นี้ ก็ให้เพื่อนๆกลับไปที่ Google Analytics เลยครับ กลับมาเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ กลับไปที่หน้าแรกเลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อมาที่หน้าแรกแล้วนะครับ ก็ไปที่เมนูการจัดการนะครับ มันก็จะมาโผล่หน้านี้ เมื่อมาโผล่หน้านี้นะครับ การทำ Goal Tracking นะครับ คือการกำหนดเป้าหมายเพื่อวัดค่านะครับ เราก็จะไปสร้างเป้าหมายกันก่อน เป็นเป้าหมายที่เราจะให้ทาง Google เนี่ยช่วยเราเก็บค่า แล้วก็เอามาวัดผลตัวหน้าเว็บไซต์หรือตัวหน้า Squeeze Page ของเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าตัวเว็บไซต์ Landing Page ที่เพื่อนๆออกแบบเนี่ยมีค่า conversion rate เนี่ยมากน้อยแค่ไหน ตอนนี้นะครับเรายังไม่มีเป้าหมายนะครับ เราก็จะสร้างเป้าหมายกันก่อน ก็คลิกที่ปุ่มสร้างเป้าหมายเลยครับ แล้วก็คลิกที่กำหนดค่าเองนะครับ แล้วก็เลือกถัดมา ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อเป้าหมายนะครับ ผมก็ตั้งเป็น Test Squeeze Page แล้วกัน ส่วนประเภทของเป้าหมายนะครับ เราก็จะเลือกเป็นปลายทางนะครับ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าจุดจบของ funnel ของเราเนี่ยมันไปจุดจบที่ไหนนะครับ แล้วตั้งแต่กระบวนการแรกของ funnel มาจนถึงกระบวนการสุดท้ายเนี่ยมีอัตราค่า conversion rate เนี่ยแต่ละกระบวนการเนี่ยผ่านมาแล้วเนี่ยมากน้อยแค่ไหน ก็คลิกที่ปลายทางเลยครับ แล้วก็ไปขั้นตอนต่อไป เสร็จแล้วนะครับ มันจะให้เราใส่ ยู อาร์ แอล ปลายทางนะครับ ปกติแล้วเนี่ย ยู อาร์ แอล ปลายทางนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆทำเป็นแบบ double opt in นะครับ มันจะไปจบที่หน้า thank you page ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ไปเอาตัว ยู อาร์ แอล ปลายทางมาเลยครับ แต่ว่าเราไม่ต้องเอามาทั้งหมดนะครับ เราก๊อปมาแค่นี้นะครับก๊อปมาแค่ แค่ตรง thank you page ตรงนี้พอนะครับ เสร็จแล้วก็เอามาวาง แล้วก็ติ๊กถูกข้างหลังนะฮะ ตัวพิจารณาตัวพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่ ตรงนี้ไม่ต้องสนใจมันครับ ส่วนช่องทางเปิดเอาไว้ครับ แล้วมันจะให้ใส่ว่าตั้งแต่กระบวนการแรกจนมาถึงปิด funnel เนี่ย มันต้องผ่านกระบวนการไหนมาบ้าง แน่นอนครับ กระบวนการแรกเลยคือมันจะต้องไปที่หน้า Squeeze Page เราก่อน ถูกไหมครับ เพราะเราจะได้ traffic เข้ามายังหน้านี้ ซึ่งเป็นหน้าแรกนะครับ แล้วก็ก๊อป ยู อาร์ แอล มาเลยครับ แล้วก็เอามาวาง แล้วมันก็จะให้เราตั้งชื่อนะครับ เราก็ตั้งไปเลยส่วนขั้นตอนที่สองนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เวลาเรากรอกข้อมูลแล้วนะครับ มันก็จะไปยังหน้า email confirm page ถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าบางคนนะครับ ไม่ได้ทำหน้า email confirm อาจจะให้เด้งไปยังหน้า sponsoring page นะครับ ก็ทำตามขั้นตอนว่า funnel ของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เราก็จะให้มันเก็บค่าเป็นหน้าไป ของใครออกแบบตัว funnel ให้เด้งไปหน้าไหนนะครับ เราก็ให้มันมาเก็บค่าหน้านั้น แต่อันนี้ผมจะเอาเป็น basic เลย คือกรอกข้อมูลแล้วให้เด้งมายังหน้านี้เลยนะครับ ก็คือหน้า email confirm page อ่ะโอเคนะครับ เราก็กลับมาเอา ยู อาร์ แอล มาวาง แล้วก็ใส่ชื่อให้มันจะได้จำได้นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็ติ๊กเป็นใช่นะฮะ มันจะถามว่าจำเป็นหรือไม่ เราก็ต้องเลือกว่าจำเป็น แล้วก็เสร็จแล้วนะครับ เช็คทุกอย่างโอเคหมดแล้วนะครับ ก็กดสร้างเป้าหมายเลยครับ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เวลาเราจะมาดูค่าของมันเนี่ย ว่าเป้าหมายที่เราตั้งเนี่ยบรรลุไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ กับการกรอกข้อมูลหรือการเก็บค่า conversion rate นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ เข้ามาดูข้อมูลเว็บไซต์ทั้งหมดนะครับ ปกติเนี่ยเราติดตั้งโค้ด Google Analytics นะครับ เราก็สามารถเข้ามาดูด้านนี้ได้แล้วนะครับ ก็คือภาพรวมๆของเว็บไซต์เราว่าเว็บไซต์เราเนี่ยในแต่ละวันนะครับ มีคนเข้ามาวันละเท่าไหร่นะฮะ แล้วเข้ามาจากประเทศไหนบ้างนะครับ เข้ามาจากเบราว์เซอร์ไหนบ้าง เข้ามาจากมือถือ ระบบปฏิบัติการที่เข้ามาเนี่ย เป็นระบบปฏิบัติการอะไร Android นะครับ หรือ iOS นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นจำนวนการเข้าชมนะครับจำนวนการเข้าชมที่ไม่ซ้ำกันนะครับ อันนี้ก็คือภาพรวมๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ต้องการทำ Goal Tracking นะครับ ต้องการแค่ติดตั้งโค้ดเนี่ย เราก็สามารถดูภาพรวมๆได้เกือบหมดแล้วนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยที่ผมโฟกัสนะครับ ก็คือเจ้าตัว Funnel ว่าเราจะวัดค่า Funnel ของเรานะครับ ก็คือเราก็มาทำ Goal Tracking แล้วมากำหนดเป้าหมาย เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาที่เมนู Conversion นะครับ ก็มาที่เป้าหมาย แล้วก็ไปดูภาพรวม ก็จะคล้ายๆกับ โค้ด Google Analytics เมื่อสักครู่นะครับ ที่เป็นภาพรวมใหญ่ๆ มันก็จะบอกเหมือนกันนะครับว่าในแต่ละวันเนี่ย ตั้งแต่หน้า Squeeze Page นะครับ หน้านี้นะฮะ มีคนเข้ามาเนี่ยเท่าไหร่นะครับ มันจะเก็บภาพรวมๆไว้ให้หมดเลย แล้วเพื่อนๆเนี่ยสามารถดูเป็นแบบเป็นทีละ funnel ได้ด้วย ก็คือเมื่อสักครู่นี้เราตั้งเป็นช่องทางไว้ถูกไหมครับ แล้วก็มาที่เมนูการแสดงช่องทางเลยครับ มันจะเก็บให้เลยว่าตั้งแต่หน้าแรกนะครับกรอกมาเท่าไหร่ สมมุติว่า Squeeze Page เนี่ยมาร้อย จากร้อยแล้วเนี่ยมาเหลือถึงหน้าสุดท้ายเนี่ยเหลือเท่าไหร่ นะครับ มันจะเก็บไว้ให้หมดเลย เราก็สามารถเข้ามาดูได้แล้วก็คอยปรับปรุงได้ว่าแต่ละหน้าของเราเนี่ยมีอัตราสูงหรือน้อยนะครับ การทำ Goal Tracking นะครับ ประโยชน์ของมันเลยก็คือช่วยทำให้เรารู้ว่าในแต่ละหน้าของเราเนี่ยมีคุณภาพมากน้อยแค่ไหน เพื่อที่เราจะได้เอาไปปรับปรุงนะครับในอนาคต แต่ข้อเสียของมันนะครับก็คือว่า ข้อมูลนะครับอาจจะไม่ตรงตามความเป็นจริงสักเท่าไหร่ นะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเจ้าตัวคนที่กรอกข้อมูลแล้วเนี่ยโอเคเขาเข้ามายังหน้า Squeeze Page ก็จริงนะครับ แต่เมื่อกรอกข้อมูลแล้วเนี่ย เจ้าตัวเขามายังหน้า Email Confirmation Page ด้วยหรือเปล่า คือบางคนกรอกจากนอกบ้านนะครับ แล้วค่อยกลับมาเช็คที่บ้าน นึกภาพออกใช่ไหมครับ ก็เลยทำให้ข้อมูลเนี่ยอาจจะไม่ตรงตามความเป็นจริงสักเท่าไหร่ แต่ก็โอเคแล้วครับ เพราะว่าเราอย่างน้อยเนี่ยเราก็ยังเอาข้อมูลตรงนี้เอาไปใช้ในการปรับปรุงหน้า funnel หรือตัว funnel ที่เราออกแบบได้ว่ามันมีคุณภาพมากน้อยแค่ไหน นะครับ ก็จบไปอีกบทเรียนดีๆนะฮะที่ผมเอามานำเสนอ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ หลายๆคนที่คอยติดตามผมมาตลอด ก็เดี๋ยวเราไปคอยดูกันว่าบทเรียนต่อไปนะครับ ผมจะเอาอะไรมาสอนเพื่อนๆอีก แล้วก็พบกันในบทเรียนถัดไปครับ สวัสดีครับ